สวัสดีทุกท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้ว แล้ววันนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟ Public Test เหมือนเดิม แต่วันนี้จะมา ทำ cast เรือคาเกโรนะฮะ เป็น tier เก้ากันแล้วนะฮะ ก่อนที่จะไปชิมาคาเสะนะฮะ ก็ คาเกโร่เหรอ ผมก็ไม่ค่อยรู้ประวัติอะไรมากอะ ก็ แต่บอกเลยว่าถ้าในคันไถคอลเลกชันห้าวอย่างกับผู้ชายอะ ดูจากรูปตัวละครแล้วผมว่าห้าวอย่างกับผู้ชายอะ <laughs> ก็ ต่างจากบุ๊กกี้ลิบลับนะ ก็งั้นไร้สาระมาดูกันที่โมดูลเรือเลย ปืน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มอมอ ถ้าเทียบกับฟูบุกิก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ชิมาคาเสะก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กันทั้งหมดในเรือพิฆาตนะ ตัวเรือเมื่ออัพเต็มแล้ว เอช พี จะมี หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย เกาะ สิบเก้า มม บุกกี้เมื่อกี้ สิบหก มม ไม่ได้ต่างกันเลย สาม มม เนี่ยทำอะไรไม่ได้ ก็ตอร์ปิโด ตอนแรกที่เพิ่งซื้อมาจะเป็นไทยเก้าสิบ แล้วเนี่ยจะกลายเป็นไทยเก้าสิบสาม ตอร์ปิโดจะเร็วขึ้นมา ระยะก็เป็น ยี่สิบ กิโล ก็มีเฮละฮะงานนี้ ก็ไทยเก้าสิบสาม ขึ้นชื่อว่าแรง ก็คือเป็นตอร์ปิโด ถ้าในสงครามโลกจริงอะ โดนลูกเดียวคือหัวเรือขาดอย่างรู้สึกว่านิวออร์ลีนโดนไทยเก้าสิบสามของญี่ปุ่นน่ะ ลูกเดียวคือหัวขาดแบบ นิวออร์ลีนเหรอ หรือผิด นิวออร์ลีน นิวออร์ลีน ก็ นิวออร์ลีนโดน ถ้าจำไม่ผิดนะ โดนตรงใต้ป้อมหน้าตรงเนี้ย โดนซัด ก็คือ หัวใต้ป้อมหน้าขาดเลยอะโดนลูกเดียวหัวขาดเลย ก็คือต้องถอยกลับ เพราะถ้าวิ่งหน้าน้ำเข้าก็ต้องถอยกลับ แล้วก็เรือน้องสาวนิวออร์ลีนโดนข้างหน้าตรงนี้ เหนือป้อมหน้าไว้หัวก็ขาดเหมือนกัน ก็ตามนั้นไทยเก้าสิบสามเป็นออกซิเจนตอร์ปิโด ตรวจจับยาก เร็ว แรง ก็ นะ ระยะยิง เก้าจุดสี่ กิโลเมตร สั้นกว่าฟูบุกิอีก เครื่องยนต์ ห้าหมื่นสองพัน แรงม้า สามสิบห้า น็อต ก็เท่ากับฟูบุกิ ก็เรามี skill boost เครื่องยนต์อีกตามเคย ก็ติดๆไปเถอะ ติดๆไปเถอะ ก็ตามนี้ ก็เรามี skill boost เครื่องยนต์ ส่วนอัพเกรดเสริมของอัพเกรดตอร์ปิโด แต่อันเนี้ยหันท่อต่อเร็ว ผมไม่เห็นความจำเป็นก็เลยหันปืนเร็วดีกว่า อันนี้ก็หันให้มัน diff เร็วคือเฟืองท้ายดีขึ้น เลี้ยวได้เร็วขึ้น อันนี้ลดการตรวจจับ เพราะเรือพิฆาตไม่เน้น ถ้าตรวจจับได้เราก็จะตาย ก็ตามนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับเรือพิฆาตชั้นคาเกโร่เป็น tier เก้ากันแล้ว ก็ลำนี้ ผมก็ไม่ค่อยรู้ประวัติอะไรนะ แต่ถ้าเกิดใครเคยดูการ์ตูนเรื่องคันไถคอลเลคชั่นจะไม่เห็นลำนี้ ในการ์ตูนนะ แต่ในเกมคันไถเห็น ในเมะในเมะถ้าวาดเป็นตัวการ์ตูนนะมี แต่เอาไปเล่นในการ์ตูนนะไม่มี ในการ์ตูนจะมีฟูบุกิแล้วโดดข้ามไปชิมาคาเสะเลย ก็ชิมาคาเสะก็รู้ดีกันแบบ ละลาทั้งวันอะ ก็ตามนั้น ก็ไม่มีอะไรกับคาเกโร่แล้ว งั้นผมออกรบเลย แล้วกันนะ ก็รอบนี้ ก็ เมื่อกี้บีบีตึมอะบอกเลย นี่ก็บีบีหายไปแล้ว กลับมาอีกแล้ว บีบีมาเยอะจัง อืม รอไปก็เซิร์ฟนี้คนเล่นน้อยเพิ่งเมื่อกี้ผมดูเพิ่งห้าร้อยเจ็ดสิบคนก็น้อยก็ต้องหลายๆก็ต้องทนทนกันไปนะฮะ แต่ก็ปิดพรุ่งนี้แล้ววันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ใช่ปะวะ เออใช่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ก็ ทนแล้วกัน ส่วนใหญ่เซิร์ฟเนี้ยถ้าคนที่เล่นตั้งแต่ patch เก่าอ่ะ อี เอ็กซ์ พี คูณหกสิบทุกตา โอ้โห ยามาโตะ อี เอ็กซ์ พี สาม สามร้อยล้านอะแบบหมู ก็ นั่นก็ตามนั้น แต่ผมเพิ่งมาเล่น patch นี้ผมก็ใช้แบบหลาย ใช้หลายเมลหลาย ไอ ดี เพื่อ ลองเรือหลายๆลำที่อยากลองอ่ะ ก็ไม่มีอะไร รอไปนะฮะ ขี้เกียจไปตัด เพราะว่าเครื่องก็ไม่ได้แรงมาก ก็รอโหลดเอาแล้วกัน ถ้าคนไหนแบบ ไม่สะดวกก็ กดข้ามเอาเลยก็ได้ ผมไม่นั่น ก็ ถือเนี่ยตรงนี้มันก็ว่างแล้วก็ขอบอกเลยแล้วกันก็คือ ทุกไลค์ ทุกวิว ทุกคอมเมนต์ กดถูกใจทั้งใน Facebook ใน YouTube ทุกคอมเมนต์ใน Facebook ใน YouTube ล้วนมีประโยชน์กับผมก็คือจะเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไป ก็ ขอบคุณทุกคนที่มาดู มาเป็นกำลังใจมา อยากให้ทำลำไหนก็บอกได้ ก็บอกกันมา แต่ ถ้าเกิดในแมปจริง แมปในเซิร์ฟจริง ผมเล่น ผมจะเล่น ดี ดี ของอเมริกา ดี ดี ของญี่ปุ่น แล้วก็เล่นลาดตระเวนญี่ปุ่น แค่นั้น ได้เดี๋ยวในเซิร์ฟเนี้ยพรุ่งนี้จะลองทำเยอรมันกับรัสเซียดู เอ๊ะทำไมเสียงมันดังวะ ก็ เครื่องผมมีปัญหานิดๆหน่อยๆก็ต้องอดทนนะ มันก็เครื่องมันเก่าแล้วอะ ไอ ห้า Haswell มันก็ตกรุ่นไปแล้ว ก็ต้องทำใจ ระยะต่อนี่อย่างไกลอะทุกที่แบบดีๆนะ ปืนไกลกว่าทุก tier ห้า tier หกเนี่ยนี่ระยะต่ออย่างไกลอะ ระยะต่อนี่อย่างกับระยะยิงพวกซาโอเลยอะ เผลอๆไกลกว่าด้วยเพราะผมเล่นซาโออีกไอดีนึงรู้สึกว่า ระยะยิงเขาสิบเจ็ดหรือสิบแปดไม่รู้ บัฟแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวผมก็ต้องดูเพื่อนก่อนเพื่อนผมหนีไปไหนกันผมจะไปกับเพื่อนเพราะ ถ้าเกิดแบบผมไม่เกาะกลุ่มไปกับเพื่อนผมว่าผมโดนเป่า นี่ก็ฝั่งโน้นซาโอทีม แบบนี้ไม่มีบีบีให้ผมไปสอยนะ ก็ทำใจไปซะ รอเขาโหลดต่อก่อน ก็ไหนๆก็แค่เรือแค่วิ่งอ่ะจริงๆอ่ะไทยเก้าสิบสามอ่ะลูกนึงอะนะที่ผมเคยแบบทำงานส่งครูเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับสงครามโลกอ่ะ ผมไม่อ่านเจอมาว่าไทยเก้าสิบสามลูกนึงอะหนัก สองจุดเจ็ด ตัน สี่ลูกคุณลองคูณไปดิ สี่ลูกนี่ยิงป้อมหนึ่งนี่สิบกว่าตันเลยนะ มันจู่สองนาทีนี่สุดยอดมากผมว่าสงครามจริงมันจู่เป็นครึ่งชั่วโมง ใครยิง กระสุนแบบเมื่อกี้น่าเป็นยามาโตะยิงป้อมหน้า หรือไม่ก็อิซุโมะไม่ก็มอนคณะไม่น่าใช่ซาโอะ ก็ตานี้มีสามลำขึ้นข้างบนที่เหลือลงข้างล่างเพราะนั้นผมลงข้างล่างกับเขาดีกว่า น่ะก็ อิซุโมะเราก็ได้ทำการเปิดสวนไปแล้วแล้วฝั่งนู้นป้อมหน้าใครไม่รู้สามลูก น่าจะเป็น เอช อี น่าจะเป็นซาโอลาโออันนั้นเป็น เอ พี น่าจะเป็นยามาโตะ กำลังระดมเล็งมอนคณะ พี่มอนเองนะฮะก็ระดมเล็งพี่มอนไป เอาไงดีเล่ๆก็ปล่อยดักดีไหม มันจุน้อยสองวิก็สองนาที ปล่อยดัก ไม่เอาเปลือง โอ้ยิงเลียนถึงฐาน A อ่ะอย่างไกลอ่ะ มันจอดในฐานมีสิทธิ์โดนผมยิงอ่ะ โคตรไกลอ่ะ แล้วถ้าใครยิงโดนนี่ฟุกดวงโคตรดีบอกเลย ก็เขาเริ่มเปิดฉากยิงกันแล้วนะฮะ โดยที่เขาไม่รู้ว่าผมวิ่งอยู่ตรงนี้ คือเขาก็แต่ไม่น่าจะรู้หรอกเรือพิฆาตไกลจับกันไม่ได้ ใกล้ๆยังจับจับหายหายนะศูนย์ก็ผ่านหัวผมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปลงไข่ อิซึโมะโดนสัตว์แล้วไง น่ะไม่เข้า แล้วอิซึโมะเล็งไข่ ไปทางนู้น ก็บางทีนะ เล่นลาดตระเวนอ่ะ ก็อยากยิงได้แบบประจันบานนะ ยิงกันเปิดกันระยะไกลอย่างเงี้ย แบบสวนกันระยะไกล อืม เออ คุณครับ คุณสารงี้ลูกเรือผมตกน้ำนะ ครับ จอดข้างเรือประจันบานแล้วเขายิงทีลูกเรือผมตกน้ำอ่ะ น่ะ ฝั่งนู้นต่อสามลูก ใครอ่ะ ใครต่อสามลูกวะ หยุดระยะแล้วเด้อ เออ ต่อ ผมว่าไอ้นี่รับต่อให้ชัวร์ ไม่โดนผมหรอกน่ะสองลูก มันก็ยังโดนจนลูกหนึ่งแล้วมันหมดระยะแบบโคตรเจ็บอะบอกเลย โดนแบบนี้เจ็บ บอกเลย มันก็เกาะไปกับพวกเรือจันบานนะ คอยซับให้เขา เขายังไม่อยากปล่อยตอนนี้ ก็เนียนๆไปเขาหน่อย เนียนๆไปกับเรือจันบานเลยนะ เห็นแล้วมอนทาน่าสิบหกกิโลเมตรวิ่งไม่ถึงนะ ก็อันนั้นอิซุโมะเมื่อกี้อาจจะขึ้นแบบฮิทูซิสเรลก็เลยลด ก็ถ้าเรือลำไหนแบบมีเกาะ ถ้าไม่มีเกาะนะ ยิงฮิทูซิสเดลอ่ะ ส่วนใหญ่ลดทีละหมื่น อย่างถ้ายิงลาดตระเวนฮิทูซิสเดลทีละหมื่น แล้วประจันบานทีละประมาณห้าพันหกพันก็ดีละ อย่าตายนะเฮ้ยลำนั้นอะ ตายทีคะแนนลดนะเว้ย เอา ซาโอะตาย ซาโอะมันตาย มันคิวอามากิเราแล้ว เออ ก็คุ้มละ ชิมาคาเสะสิบหกกิโลเมตร ไม่อยากบวกนะ ตรงนั้นเหรอ มอนทาน่าเหรอ ดักดีไหม ก็ ไม่อยากยิงอ่ะถ้ายิงก็คือเผยตัวเขารู้ผมก็ตาย คือทีมไม่อยู่ข้างล่างครับ แล้วให้ผมปล่อยต่อใช่ปะ ห้ากิโลเมตรนะเราสัก สักข้อสักข้อ มันอยากลองอ่ะ สักข้อนะ ไปละ แล้วตรงนั้นใครวะ มอนทาน่า ฮะยิงผมเหรอ มันอีบุกิอีบุกิ ถ้าจะยิงต้องยิงแบบยิงแบบเผื่อๆไว้เพราะว่าถ้าเราพลาดก็ไม่เจ็บ แต่ก็ไม่อยากออกไปให้เขาตรวจจับเราได้ก็ยิงแบบปล่อยๆไป คือ นี่ถามจริงนะ นี่คือนี่เซิร์ฟ Public Test ยังมีคนซื้อเรือพรีเมียมมาเล่นอีกเหรอ คือยังมีคนซื้ออาตาโกะแล้วแบบตอนนั้นเล่นซาวแม่งเจอแอตแลนตาเว้ย ยังมีคนซื้อมาเล่นอีกเหรอ คือ เอ็ก พี ละ อี เอ็ก พี ร้านนึงผม convert เล่นซาโอเลยอ่ะผมเอา อี เอ็ก พี ที่มันแบบเป็น อี เอ็ก พี อิสระวิจัยลงไปเล่นซาโอเลยอ่ะ คือยังจะมีคนเล่นเรือพรีเมียมอีกเหรอวะ ไม่ได้คุ้มเลย เอาทีมอยู่นู่น กลับไปอยู่กับทีม เป็นเรือพิฆาตที่ไม่กล้าบู
The enemy team has taken the lead.
ถ้าลูกกันโดนซาโอมีเฮ ไม่ได้โดนอาตาโกะมีเฮ เฮ้ยมีโอกาสโดนมอนทาน่าเว้ย โดนซาโอะวะมอนทาน่า โดนดิโดนดิโดนดิ โดนเยอะ ถ้าโดนมีเฮอะ ปล่อยมั่วเลยเนี่ย นาน เก้าพัน ผมได้ทำ damage แล้วฮะ อยู่ดีๆก็โดนตอร์ปิโดเฮ้ย เอ้ยไม่ใช่โดนยามาโตะยามาโตะบอกคันคันคันกูมีเตาะกันต่อกูคัน ยามาโตะกูคัน นั่นชีมาคาเซ่ บวกดีไหม ยามาโตะบอกกูคันคันคัน หกพันเองกูคันยามาโตะบอกได้กล่าวยามาโตะได้กล่าวไว้ โอ้ฉกกิโลเมตรกดวายเลย มันปล่อยไปแล้ว ถ้า มันมีอีกนะ
Engine boost activated.
ถ้ามันมีอีกมันก็ไม่ใช่ชิมาคาเสะแล้วแหละ ก็แลกดีกว่าอย่างเงี้ยไกลขนาดนี้ผมว่าแลก ผมว่าแลกน่าจะมัน เออเข้าไปปล่อยเผาเลยอะ ก็อยากลองอยู่เหมือนกันพิฆาตปล่อยพิฆาตเนี่ยอยากลองอยู่เหมือนกัน เรือพิฆาตปล่อยเรือ
Smoke generator started.
พิฆาตเนี่ย อืม โดนเรียบร้อยฮะ เขาปล่อยไม่ได้แดกผมแต่ผมได้แดกเขา นั่นไงฮะเลือดผมก็ไปนิดนึงโอ้ย ยามาโตะนี่ว่า
Smoke screen set.
กูโดนยิงแน่มึง อาตาโกะตรงนู้นด้วย ผมหายไปจากเรดาร์ก่อนดีกว่า ถ้าเขายิงผมแสดงว่าเขาเห็นผม ทีเดียวรู้เรื่องอ่ะเมื่อกี้บอกเลย ทีเดียวรู้เรื่องอ่ะ ชิมาคาเสะแบบคันคันคัน ยามาโตะเมื่อกี้คันชิมาคาเสะกูตายเลย ก็รู้เรื่องนะชิมา ผมไม่ได้โดนตอเขานะแบบผมโดนเขายิงมากกว่าสภาพนี้ ก็หนีให้ไกลนะฮะระยะตรวจจับเราหกกิโลเมตรเขาอาจจะเห็นผมอยู่ ก็เป็นไปได้ดูก่อนเขาหันป้อมมาหาผมปะ ไม่นะผมดูว่าเขายิง projectile คือเขาจะยิงแบบยิงไกลแบบ projectile อ่ะคุณเคยเรียนวิทย์ปะ ถ้าคุณเคยเรียนคุณจะรู้แบบ projectile แบบ จะยิงแบบ มันอิบุกี้ ผมว่าโดนอิบุ ไม่ยิงผมเหมือนกันเว้ย ทำไมกูไม่ hit hot วะไม่ใช่ละกูไม่ฮิตอะดีละ ถ้ากูฮิตโอ้ยปืนลองมันยิงผมเขาเห็นผมแต่เขาไม่เล็งผม เฮ้ย หายแล้วปืนหลักมัน
Engine boost deactivated.
เอาข้างหลัง มันยิงจากข้างหลังนี่ว่า ใช้ปืนหลักยิงจากข้างหลัง ใครอ่ะข้างหลังใครอ่ะมอนทาน่าเขาไม่น่าจะเล็งผมนะเพราะผมถ้าผมจะเฟี้ยวสักขนาดนี้ หักไปหักมาเขาไม่เล็งผมหรอก ข้างหลังมันคือใครอ่ะถ้ามันจะเล็งผมอ่ะ อิบุกิเหรอ ข้างหลังอ่ะแสดงว่าเขาหนีเขาเห็นตอผมไกลๆ เขาเห็นตั้งแต่ไทโหไกโหเลยทีเดียว ตอนผมพลาดไป ก็อดไป แต่ที่มาเมื่อกี้อ่ะชอบใจเลย มันได้สองคิวก็เออ ก็แล้วแต่มันนะ ฮาตาโกะพรีเมียมในตำนาน สมัยก่อนนี่ก่อนอาตาโกะมาใหม่ World of อาตาโกะ และไอ้เตอร์ปิดก็ World of เตอร์ปิด เฮ้ยน่ายิงเว้ย ลองไปเถอะลองปืนใหญ่หน่อย จอดนิ่ง เฮ้ได้หนึ่งลูก ไม่รู้ว่าเขาแค่ยิง ปืนเป็น ได้หนึ่งลูก ไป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  เฮ้ยมันถลำเข้ามาแล้วเพื่อนช่วยด้วย มอนทนามันถามเข้ามาแล้วเพื่อนช่วยข้าด้วยข้าจะตายแล้ว นะจ๊ะ เปิดกาบมันยิงกูชัวร์ ตอนเนี้ย เปิดกาบให้รอด หลามไปชุดหนึ่ง ยิงกูชัวร์ เอ้าไม่ยิงกู กูยิง สังงั้น มอนทนาบอกยิงกูทำไม กูเจาะของมึงไม่เข้าหรอก เอ้ามอนทนาจอดนิ่ง จบเลยเรา ยิงกูกี่ลำนั้นก็ได้มาวัดเข้าไปวัดซะหน่อย เขาถลำคือตอนนี้เขา ทีมเราแพ้แน่ ถ้าผมแพ้ผมก็ขอแพ้แบบสมศักดิ์ศรี ให้ผมได้ขอลอง ปกติของผมแหละ ถ้าเกิดแบบผมจะทำอะไรอ่ะผมรู้ว่าผมทำไม่ได้แต่ผมขอลอง ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมยังไม่ได้ลองอ่ะผมจะไม่บอกว่าผมทำไม่ได้ ผมต้องทำได้ กับอาตาโกะลำนี้ ผมจะเทียบข้างปล่อยต่อ ให้เขามองไม่เห็นผม ว่าเขาหายไปไหน ลองขึ้นมาบนเรดาร์ก่อน นั่นนะฮะน่าจะเสร็จ เขายิงต่อใส่ผมผมก็ยิงต่อใส่เขาเขาไม่มาไม่รอดนะฮะ เอ้าเกมจบโอ้โหอาตาโกะอดชิมเลย แหมสองแสนเออ ทำลายได้ลำหนึ่งถ้าเมื่อกี้ผมไม่ตายอ่ะผมได้คิวอาตาโกะ ก็อาจจะขึ้นไปที่หนึ่ง ก็เสียใจอ่ะ แงแง ก็ที่สองของทีมได้คิวหนึ่ง อี เอ็กซ์ พี ได้แปดร้อย ผมทำตอร์ปิโดได้สองลูก damage สองหมื่นเจ็ดพัน ก็โอเค กับสั่งแสนห้าที่ได้ ก็เดี๋ยวอีกสักตา กับ คากิโระ แล้วเดี๋ยวผมจะได้หนีไปชิมาคาเสะ อ๋อเดี๋ยวเอาไปดูแบบ โอเคไฟขึ้น ก็เดสท็อป ก็จริงๆเขาเป็นคนชอบเรือ ลาดตระเวนคาร์ทาคาโอะอยู่แล้วอะชอบเรือคาร์ดนี้อยู่แล้ว นะ ผมก็แป๊บร้อน โอ้ยร้อนแป๊บนะ ก็เรียบร้อยผมไปหาพัดลมมาเป่าทำให้ตัวเองเย็นขึ้นก็คือ ใครใช้ซิงโมของ Cooler Master แจ็คมันไม่ค่อยดีอ่ะ เดี๋ยวลองดูกันเสียงออกไหม โอเคมีเสียง ใครใช้ซิงโม Cooler Master จะรู้ดี Hyper สองหนึ่งสอง X กับพัดลมมันแรงผมก็แกะพัดลมเดิมออก แล้วผมเอา Jet โฟร์ใส่เอ้ยไม่ใช่พัดลมไอ้ของ ที่มันคล้ายๆใบเป็นรูปก้ามปูอะใส่ น่ะผมก็เอาไปใส่แทนแล้วผมก็เอาพัดลมเดิมมันอะมาทำพัดลมตัวผมเพราะผมร้อน ก็ ไม่มีอะไร บ่นเรื่องคอมสังงั้นเรา อืม ได้เข้าห้องแล้วเดี๋ยวมาดูกัน ว่าห้องนี้จะเป็นยังไง ก็ คลิปเป็นไงก็ติชมได้อะ แมปเดิม มีแต่ลาดตะเวน ลาดตะเวน โอ้ยทำไม เอ็ม เอ็ม มันเมากัญชาแบบนี้ เอาฮิมาคาเซฝั่งนู้นมาไปสู้กับใครวะ เขาสแปมเร็วแต่เขาซ่อนพรางไม่เก่ง อืม ก็นี่ที่ผมกดอะกด Ctrl G ก็คือปิดทั้งหมดแบบ โชว์ตัวเรือโดยเฉพาะก็เดี๋ยวขอแคปไปไปทำเป็นรูปหน้าคลิป ก็นี่ก็ประมาณนี้ กับคากิโร่
General quarters.
ก็ลุยได้ คากิโร่ น่ะมุงปล่อยปล่อยต่อแล้วจะถึงฐานเขายี่สิบกิโลก็สุดยอด
Good luck and fair seas. Much obliged. Thank you.
เอ้าผมจะชนกันดีๆกำ เฮ้อ ผมไปกับเขาก็ได้วะ เขาไปไหนไม่รู้กูตามแหละ ซีเดวิล ใครกันนะ เออแล้วเมื่อกี้ลืมบอกเรื่องท่าเรือที่ผมใช้อ่ะ จากเรื่องมันเป็นท่าเรือคล้ายจากอนิเมะเรื่องหนึ่งคือ อาร์คโนวาก็ ใครที่เคยดูก็จะรู้ดี นางเอกเรื่องเขาว่าทาคาโอะนะน่าจะเฮ้ยไม่ใช่บอกวะ ไม่แน่ใจอ่ะมีอิโอน่ากับทาคาโอะ แต่พระเอกน่าจะเป็นกุนโซมั้ง น่าใช่ ถ้าได้แบบนั้นนี่ฟิน <laughs> ไม่ใช่ละไร้สาระละกู ยิงสุ่มหรือว่าเขาเห็นกันแล้วไม่รู้แต่เขายังไม่เห็นผมชัวร์แป๊บ ถ้าข้างหลังลาดตระเวน ก็น่าจะมีตามไปด้วยมีเรือประจันบานไปด้วยเอ้ยลาดตระเวนลำนั้นไม่ได้วิ่งแล้วก็ลาดตระเวนลำนี้ไปไหมวะ ซุสกี้ ซุสกี้ไปด้วย ลาดตระเวนลำนั้นไปด้วย ดีๆเทมาทางนี้ทั้งหมดเลย ก็ไม่ต้องกลัวอะไรดีๆเราเยอะ เราตัวสแปมสอง
Enemy force sighted on the horizon.
เฮ้ยเบนสันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงกูแน่ นั่นไง เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้ยิงกูนี่หว่า ผมว่าผมเล่นเบนสันวันนี้ว่าวะ ถ้าแรกตัวตัว ได้จบกันนะ
Engine boost activated.
ผมว่าผมเข้าไปเล่นเบนสันตรงนี้ว่าวะ หน้ามัน เขาว่าสแปมไว ไม่เคยลองเหมือนกัน แต่มันจะยิงผมหรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่งยังไม่เผยตัว แล้วกดที เขาไม่เห็นผม
Smoke generator started. Main turret critically damaged.
น่ะเขาก็เห็นกูจนได้ โอ้ยติดเกาะเสร็จเบนสันมึงมึงมึงเสร็จเสร็จ ต่อกูเยอะอืม มึงถอยมึงเสร็จอะตอนเนี้ยโอ้ยต่อ โอ้ยโอ้ยลูกหน้าโอ้โหหัว
Smoke screen set.
หัวกู
We're all below the water line. We're flooding quickly.
เบนสันเสร็จ เฮ้ยเบนสันหายไปไหนอะ ถอยไปแล้วเหรอ หายถอยไปแล้วเหรอ มันไปไหนอะทำไมมันทำไมมันไม่โดนต่อ เมื่อกี้มันเข้าไปติดไหมหรอ เออตายนี้คงผมคงจะตายเร็วอ่ะก็ ขอโทษที่ พลาดท่า
Problem solved, sir.
ก็อาจจะไปดีก็ได้ ก็ใครจะรู้ ที่โอ้ยนั่นไงเบนสัน ไม่จบ ชะ
Main turret blown up.
มึงไม่จบชะ มึงไม่จบกับกูเหรอเมื่อกี้มึงไม่จบ ตายไปซะ เครื่องเสียเลยเบนสัน แต่เครื่องผมมันพังแล้ว มึงตายไปซะเบนสัน ผมว่าเป็นไก่แล้วแหละต่อจากตรงเนี้ย ถึงเรามี skill อะไรเราก็ทำไม่ได้แล้ว เกิดสามเลย สุดท้ายกูก็ตายได้มา ก็ ขอโทษด้วยที่ผมตายเร็วก็
Team has taken the lead.
คาเกโร่ก็คง จบได้เพียงเท่านี้ ถ้าใครอยากดูมากกว่านี้ก็รอครั้งหน้าหรือรอผมเล่นไม่ถึงก็ ขอจบ การนำเสนอคลิปเรือ พิฆาตของประเทศญี่ปุ่นเนมคาเกโร่ไว้เพียงเท่านี้การหางลอยเลยสวยด้วย ก็ เธอก็ได้ไปรอเรายันโลกหน้าเรียบร้อยแล้วก็ขอจบคลิปคาเกโร่ไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมทุกไลค์ทุกเม้นท์ทุกวิวมีผลเป็นกับเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปไลค์เพจใน Facebook ด้วยจะดีมากขอบคุณครับวันนี้ขอกล่าวประโยคเดิมคือ ลาก่อนและสวัสดีทุกคนครับ